อากาศร้อนๆทำไงดี ตัวนี้ช่วยคุณได้ครับ พัดลมไอเย็นเติมน้ำเย็นเข้าไปข้างบนกดสวิตช์จัดเลย กลับมาอีกแล้วครับ วันนี้เรามารีวิวแอร์พกพานะฮะหรือจะเรียกว่าเป็นพัดลมไอเย็นก็ได้ เพราะว่าเติมน้ำเข้าไปในนี้นี่ได้ความรู้สึกเย็นเหมือนแอร์เลย มีพัดลม สาม ระดับนะครับ เสียบไฟได้เป็น ดี ซี ห้า โวลต์นะครับ เสียบกับ power bank ก็ได้นะ พกพาไปไหนก็สะดวกสายแคมปิ้งเนี่ยบอกเลยว่าเหมาะมากๆครับตัวนี้ เดี๋ยวลองมา test กันดู ผมว่าเบอร์สามอะกำลังดี เฮ้ย เย็น ลองเติมน้ำดูดีกว่า อ่าหกหกหมดเลย มันโอเคเลยนะ เดี๋ยวเราลองไปลองแบบ outdoor ไหมแบบสถานที่จริงๆกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กลางแจ้งแล้ว อุ้ย มีไอเย็นออกมา เฮ้ย รู้สึกเลยนะผมว่ามันแบบ โอเคเลยอะแบบ คือมันดีกว่าพัดลมอะเออ มันเป็นไอเย็นไง มันใส่น้ำใส่น้ำเย็นตรงนี้ได้ เฮ้ย เย็นเลย เย็นเลยเนี่ยนั่งจอดตรงเนี้ยแบบ โอ้โห สู้แดดด้วย ถ้าแบบจอดรถตากแดดนะ ดับเครื่องเปิดนี่ไว้ ดีเลยฮะ และถ้าอยากได้สินค้าตัวนี้นะฮะ อย่าลืมไปซื้อกันได้ที่ ลาซาด้า
อย่าลืมเก็บโค้ดส่งฟรี เก็บ voucher แล้วก็เข้าไปช้อปเลยที่ ลาซาด้า